นี่นะคะ
ใส่ยาแนวนะคะกับเรื่องค่ะน่ารักมากเลยจ้า
ยกหลังคานะคะ
นะคะ
อ๋อ จะยกขึ้นแบบนี้นะคะ ตอนแรกแม่ดาก็งงอยู่ว่าจะยกขึ้นแบบไหนเนาะ
5 6 7 8 9 20
นับอะไรคะนะ
คุณนัน Channel
นับดูว่าอยู่กันกี่คน
โอ้เยอะค่ะเยอะเยอะ
ท่านค่ะ ขอบคุณค่ะทุกคน ขอบคุณในการ อยู่ด้วยกันนะคะ ดูแลกันนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันไม่ว่าเรื่องอะไรที่มันเข้ามาต่างๆมากมายมันจะหนักขนาดไหนหรือว่า จะเกิดลักษณะแบบไหนนะคะ สิ่งหนึ่งที่
มาดูยกหลังคาก่อนนะคะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยไปยาแนวนะคะ
ทุกคนไว้อยู่ก็คือ ความยุติธรรมความรักใคร่ความ เป็นธรรมชาติของคนเรานี่แหละค่ะ ความมีเหตุและผลนะคะ แล้วก็หลายอย่าง ก็พูดยากเพราะว่าคนเราก็คือมนุษย์ค่ะมีเลือดมีเนื้อมีหัวใจก็มีผลโลกเดียว
ฝั่งนี้ก็จะ
แล้วก็
ฝั่งนี้ก็
บ้าง
ค่ะ
แต่ว่า
มีสองฝั่งทำงานทั้งสองเนาะ
ก็จะทำแบบนี้เลยได้นี่หว่า
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
แค่บางช่วงบางตอนเท่านั้นยัง
เอายาแนวอันนี้นะ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้นะคะใช่นะคะฝั่งนี้ก็ยาแนว
ไม่นานนะคะ ไม่ต้องละเอียดนานปล่อยมันออกไป
นะคะ
ใส่ยาแนวกระเบื้องนะคะ
อยู่กับลุงนะคะต้องเป็นให้หมดนะ FC เนาะ
ทุกคนก็ช่วย
จ้า
ตรงนี้ก็สวยนี่
กันทำงานนะคะเนาะขอบคุณจริงๆค่ะ FC
อยู่กับลุงต้องเป็นให้หมด
น่ารักมากเลยค่ะยูทูบเราเนาะ
ปูนก็ยังไม่เสร็จนะคะ
ทางนี้ก็ ช่วยกันทำหลังคา
หนูก็อยู่ในบ้าน
ยกหลังคาให้สูงกว่าเดิมนะคะ
อันนี้ก็สวยเหรอ สร้างว่า ส่งมาขอจะได้ส่งนี่พี่น้องเอ้ยบาท
ขอบคุณนะกกอกต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด
ไม่รู้จะต่อยังไงแล้ว
ฮะ
กระดิ่งให้ช่องรอบกกอกด้วยนะคะเราสูงก็
ยกนี้ขึ้น ยกนี้ขึ้นทำอะไรทำได้3 เมตรทำได้3 เมตร50เออ
นี่นะคะ
จะ
ใส่รางน้ำเดี๋ยว
ทำจั่วแล้วครับพี่
แล้วก็ใส่รางน้ำเอา
จ้า
ก็จะยกแบบนี้
เรารู้ว่าทุกคนอาจจะเจอปัญหามาเยอะแยะนะคะ ทุกคนที่อยู่ข้างลุงป้านะคะ
เอออันนี้ก็สวยเว้ย เรายกนี้เอาไงยกนี้เป็น3 เมตร
อาจจะไม่เข้าใจกันนะคะ แต่ว่า
อันนี้เป็น3 เมตร 50
จุดประสงค์หนึ่งเดียวที่ทุกคนทำก็คือทำเพื่อความยุติธรรมให้มันเกิดขึ้นกับบุคคลคนนึงนะคะ
เอาแล้วแต่เด้
แล้วก็
แล้วแต่เจ้าของบ้าน
พิสูจน์ดูว่า มันจริงไหมความยุติธรรมมีไหมนะคะ
รอด
ไม่อันนี้
ถ้าแดดอ่อนๆนี่รอด
เราทำเสาขึ้นมาใหม่เลย
เราก็ต้องยึดตรงนี้ต่อไปค่ะมันจะทำให้เรา
เราทำเสาขึ้นมาใหม่เลื่อนหา ระดับที่เรา
กลับมารักกันเหมือนเดิม
รับไปเลยทำบ่าไว้
รอด
ร้อนจริงๆค่ะ
ตั้งตรงนี้เลย
ไฟดับบ่อยจังอ่ะ
ป้าก็พูดอะไรมากไม่ได้แต่ว่าป้า
อืม
เดี๋ยวดับเดี๋ยวติดเนี่ยโอ้ยเบื่อกับไฟแท้
ก็เป็นห่วง ก็รักทุกคนด้วยที่ เราไม่เคยทิ้งใครอยู่ข้างหลังแต่ว่า
นี่ค่ะก็ยกขึ้นได้ระดับหนึ่งแล้วนะคะ
น้องหลายคนท่านผู้ใหญ่หลายท่านก็บอกให้เราอยู่นิ่งๆนะคะไม่อยากผ่านตรงนั้นไปค่ะ
เขาจะสูงขนาดนี้บอก คงจะขนาดนี้แหละเนาะ
ๆไม่รู้เหมือนกันรอดูเข้าไปไม่รู้จะเอายังไง
เสียงไม่ชัดนะครับผมว่าไม่แตก
นี่นะคะ 12 ท่านนะคะ 52ไลค์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหนูมั่นนะคะ
โอ
หนูมั่น้คุณนำ
ถึงนะครับ
เอานิ้วยานเนี่ยไปเลยพี่
จะมีข้าว
เอานิ้วยัด
อันนี้ยัดเลยอ่ะ
แล้วนี่ยันลง
พอมีรองเท้าเลยหรือว่าหรือว่าถนัด
มี
คนรักและเข้าใจกัน
มีแต่มันไม่ค่อยลง
มันไม่
อ๋อมันไม่
เพราะว่า
ค่อยลง
ถนัด
มันไม่ค่อยลง
อ๋อ
ทุกอย่างถ้ามันเรื่องร้ายพวกนี้
มันรีบ
ถ้าหากว่ามันเลวร้ายจริงๆอ่ะถ้ามันมีความสามัคคีความเชื่อใจ
โอ้ ย ไกลไม่ค่อยเห็นนะครับไกลไม่ค่อยเห็น
จะ ลำบากขึ้นแต่ถ้าเรามีความเชื่อใจความไว้ใจกันนะคะมันจะ แน่นมากขึ้น
ทุกท่านนะครับแต่ไม่ค่อยเห็นนะครับอยู่ใกล้ๆ
เรียกว่าทุกคนมีจิตใจที่ดีกันหมด ใจที่ดีและมีความยุติธรรม
ลุงพลอยู่
สวัสดีนะคะทั้ง
ในตัว แล้ว
ข้างใน
12 ท่าน
ก็มี
โอ้
คุณ
การให้
นะคะ
ครอบครัวนะครับสวัสดีครับ
คนก็
นวลจันทร์
ตั้งใจ
ไปละบ้านยาย
ทำ
หายไปไหนไกลไม่ค่อยเห็น
หลายๆสิ่ง ให้มันเกิดขึ้นมา
คุณพุทธนะครับมาแล้วนะครับ
ภายใต้ความยุติธรรมก็
ไปละบ๊ายบายอ้าวคุณนวลจันทร์ไปซะแล้วนะคะ
ป้าก็รักทุกคนนะคะแต่ว่า ก็ดูนิ่งๆดูอยู่
ชื่อเสียง
สวัสดีนะคะทั้ง10 ท่านนะ
ดู
ให้กำลังใจทุกคน
คะ นี่ให้มาดูหลังคาแป๊บเดียวนะคะเดี๋ยวค่อยไปยาแนวกันนะคะ
ตอนนี้ก็ทำหลังคานะคะ ที่จอดรถนะคะแต่ไม่รู้จะออกมาทรงไหนนะคะตอนนี้ลุงจะอยู่ในทรงนั้นค่ะตอนนี้
นวลจันทร์
อ๋อ FC บอกว่า FC บอกว่าเอาหลังคาเลยเอาพื้นมาใส่ข้างบนก็ชมวิวว่าสั่น
ป้อนหลานแล้ว
เขาบอก
เลยมาป้อน
FC บอกว่า
สร้อยเด้อ
FC ป้าบอกว่าทำเป็นพื้นไปเลยแล้วข้างบนก็ชมวิวค่ะลงรถ
จันเจ้า ทาน
ฮะ
ตา
อะไร
ท่านเปาสั่งมาเจ้าค่ะ
ไม่ได้ไม่มีนิ้ว FC มีนิ้วให้แล้วมีคนละ5 นิ้ว
ของ FC
ฮะนิ้วไม่มี
นวลจันทร์สวัสดีนะคะทั้ง13ท่านนะคะ
เงินน่ะมีไหม
ทยอยทยอยค่ะ
นี่นะคะฝั่งนี้ก็ยกแล้วไฟดับนะคะยกไม่ได้
เอา ไฟดับ
ไฟทำไมดับบ่อยจัง
แล้ว
ก่อไฟทั่วใครทำไฟดับก่อ
เลยเนี่ย 3 วันมานี้ไฟกระตุกบ่อยมากนะ
ค่ะ เราดูฝั่งนี้แล้วเราก็จะมา
ไฟดับอีกแล้วครับ
ทำยาแนวเหมือนเดิมนะคะ
ไฟดับค่ะทุกคน
ไปค่ะเราไป ยาแนวเหมือนเดิมนะคะให้มาดูค่ะ ให้ไปดูแป๊บเดียวนะคะ ไปดูหลังคาแป๊บเดียวนะคะแล้วก็มายาแนวเหมือนเดิมนะคะงานของเรานะคะ งานของเราจะอยู่ทางนี้นะคะ งานเบาๆของผู้หญิงเนาะ สวัสดีนะคะทั้ง12ท่านนะคะขอบคุณนะคะที่มาให้กำลังใจนะคะช่วยกันดันดันดันให้ได้เยอะๆนะคะคุยกับแอด มินของแม่ดาไปนะคะแอดมินของแม่ดาทั้งสวยทั้งน่ารักทั้งใจดีนะคะ สวัสดีค่ะคุณมาเรียม คุณ FC นะคะ FC คุยกันไปทักทายกันไปนะคะ
ชั่วโมงแล้ว
ตอนนี้ก็ กำลังทำยาแนวอยู่นะคะ
อะไรอะ อะไร
พอดีนะครับ410ท่านนะครับผมไปกดให้ด้วยพอน้องเนี่ย3ช่องเลย
410ท่านจริงๆไง
เด้อ
โกหกชอบโกหกต่อย
เอานะครับ46ท่านนะครับผม672ไลค์นะครับผมเอาดันๆ1,000ไลค์ด้วยเด้อพอน้องเด้อ
จ้าดีจ้า ทำ ท่านจันเจ้า
แล้วก็แบ่งไปกดช่อง
ทำอา
ป้าถินนะครับผมเนี่ยเสื้อแม่บุญถินนะครับผมที่อยู่ตรงกลางนะครับแม่บุญถินก
ทำอายุ ค่ะ เดี๋ยวคุย
กอกนะครับแล้วก็พี่เฟื่องบุญชูนะครับแล้วก็
ด้วยนะคะ
คนอยู่ข้างหน้านี่ก็จะเป็นแอดกีฬาวันชาแนลนะครับผม
นี่คนใส่เสื้อสีแดงสวยๆยิ้มหวานๆนี่นะคะ
เสื้อสีแดงยิ้มหวานนี่นะครับผมแอดกีฬาวันชาแนล
บิลาวันนะคะ สีเขียวๆนั้นแม่บุญถิน
เขียวแม่บุญถิน
ชมพูนั้นจากพี่เฟื่องบุญซูนะคะ
พี่เฟื่องบุญชูนะครับนั่นคุณนายนะครับผม
ค่ะ เฟื่องบุญซูนะคะ
เอานะครับ
แล้วก็นี่ค่ะพระเอกของเราคือบ่าวต่อยนะคะหัวหน้า
ครับ เอาจวด
พระเอกบ่าวเตยก้กอง
เอ ย
<laughs>
เอานะครับผมสวัสดี
ก็มีผู้ชายอยู่หนึ่งเดียวเนาะก็เลยให้เป็นพระเอกเลยนะคะ
80 ท่านนะครับสวัสดี80ท่านนะครับ
แล้วก็จะมีแม่ดานะคะกกอกนะคะไปช่วยทำนะคะ
ครับผมโอเค สวัสดีบอกเลยนะคุณนอนครับคุณธัญพรนะครับผมขอบคุณ
สวัสดีนะคะทั้ง 13 ท่านค่
สวัสดีนะค
ครับคุณ
ะ
ะ
พันธิสานะครับเว้ยเขา
ครับสีบาน
นี่หันกล้องมาหาเขาก่อน
สวัสดีนะคะ FC ทุกท่านนะคะไม่ใช่ว่าแม่ดาทิ้ง
ไป หันกล้องแต่ไปหา
FC นะคะแม่ดาจะไปทำงานช่วยลุงนะคะเพราะว่าผู้ชายเขาก็จะไปทำงานหนักนะคะ
แม่บุญถิ่นอยู่ด้วย พี่เฟื่องโอเคนะครับเห็นกันทั้งสามแล้ว
ส่วนผู้หญิงก็จะทำงานเบาๆค่ะยาแนวไปนะคะ จะได้ช่วยกันช่วยกันจะได้เสร็จนะคะเพราะว่างานนี้เยอะมากค่ะงานนะคะ
แบ่งเอาตัวนี้แบบนั้นมา ผมจะแบ่งเอา
งานมีตลอดนะคะเดี๋ยวปูกระเบื้องก็ยังไม่ทันได้เสร็จเลยนะคะแต่ยา
สวัสดีนะครับ 84 ไล
เอ้
แนว
ค์
ยอีก
ไปก่อน
นะครับ
แล้วอ่ะ
นะคะเนี่ย
ผม
ไป14เลย
18ท่านนะครับผมสวัสดีนะครับมาให้มากำลังใจหน่อยครับผมจะเหลือนั้น101นะครับผมว่าน้องนั้น101
18 ท่านก็ยังโอเค อ่านด้วยอ่านด้วย
คุณสาวรัตน์นะครับแม่โดไรดีจ้านะครับคุณพลอยโทนนะครับส่งหัวใจมาให้นะครับตอนนี้
นี่นะคะ มาค่ะมาแล้วมาแล้วนะคะ
จี
นิจกุลมาแล้วขอบคุณนะคะ
วะ จ้าแอดก็คิดถึงท่านนะครับผมสวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านเลยครับผมป้าถินนะครับคุณกาหลงนะครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่ดากกอกด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สาววันน่า รักนะครับผม